จะรูเป อันดำรงอยู่ในรูปภพ คิริสิขระตะเต เทพพระยุดาเจ้าอันดำรงอยู่ในห้วงมหรรณพสิงห์ของเขตยุคลคอนเขา จันตะริกเข เทพพระยุดาเจ้าอันแน่นเนืองนองในอากาศ วิมาเน อันอยู่ในวิมานมาศ รัตนมณเฑียรทอง ทีเป เทพพระยุดาเจ้า อันสถิตยังเกาะเกียนน้อยและใหญ่ รัฏเฐ เทพพระยุดา อันสถิตยังพิชัยราชรถแก้วและเมืองหลวง จะคาเม เทพพระยุดาเจ้าทั้งหลายทั้งปวงอันสถิตยังบ้านน้อยและเรือนใหญ่ ตรุวนะคะมะเน เทพพระยุดาเจ้า อันสถิตยังหมู่ไม้ไพรพฤกษาสาร เขหะวัตถุมิเขตเต เทพพระยุดาเจ้าอันสถิตยังบ้านเรือนและไร่นา ภุมมา เทพพระยุดาอันสถิตยังพื้นภูมิประเทศ จยันตุเทวา ข้าพระพุทธเจ้าขออัญชุลี จงเสด็จลงมาสโมสรประชุมชรธรวิสเม เทพพระยุดาเจ้าอันอยู่ลุ่มน้ำและบนบกมิได้เสมอกัน ยักขะอัคคนาคา ทั้งยักษาคนธรรพ์และนาคราชผู้เป็นใหญ่ ติฏฐันตา สันติเก ยังเทพพระยุดาเจ้า อันอยู่ทุกเกาะแก่งแห่งตำบล มุนิวรวัจจนัง ข้าพระพุทธเจ้าขออัญเชิญ ปู่ฤาษีมุนีนาถทั่วทุกแห่งหน ท่านที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ตรวจด้วยตบะเดชา สาธโว เม สุณันตุ ข้าพระพุทธเจ้าขออัญเชิญ เทพพระยุดาเจ้า อันเรืองเดชวิเศษสุด ซึ่งสิงสถิตยังอมรพิมานแมทเมืองฟ้า ธัมมัสสวนกาโร อะยัม ภะทันตา ธัมมัสสวนกาโร อะยัม ภะทันตา ธัมมัสสวนกาโร อะยัม ภะทันตา ณ กาลบัดนี้ ข้าพระพุทธเจ้าขออัญเชิญท้าวเทเวศซึ่งขอบเขตเขาจักรวาล จงเสด็จลงมาสโมสรประสานกัน ณ มณฑลพิธี วัดบ้านเป้า อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ตามวัตถุประสงค์จะได้มีการเททองหล่อพระพุทธรูปพระเจ้าหนุนดวง หน้าตัก 33 นิ้ว รูปเหมือนครูบาหม่อนเจ้า น้อยชัยยะวังโส รูปเหมือนองค์พ่อขุนแผนแสนเสน่ห์ หน้าตัก 24 นิ้ว เพื่อประดิษฐานไว้ยังอารามเป็นที่สักการะแก่พุทธศาสนิกชนทั้งหลายสืบไป ณ กาลบัดนี้เทอญ วันทิตวาจริยะปะทัง เวสการิยะสัมปิตยายัง สัพพะโทสังวินาสสติ สิริเทพยะอายาวิโยธยามัง มเหสุรัง ปทาวสัง วิสุทธเทเวสะ สัพโพธิพยะสังเคมันตุ มารสิทธิ โอมพระภูมิ พระธรณีกุงปริตัง ปริปริวายสรยะคัจฉันตุ ปริภุญจันตุ สวาหายะ นะมามิ ศิรสา นาโค ปฐวียัง ปริภารโต สุขสัมปติสัพพทา ปุริมัทธิสัง ทัตตรัตโถ จะ มหาราชา ทิสาภเก เตปิ ตุมเห อนุรักขันตุ อโรเกนะ สุเขนะ จะ อาคเนยสมิง คันธโป จะ มหา